คือว่าไม่เฮ็ดอันคือว่าไม่เฮ็ดอันอหย่างก่อน กราฟิกตีแต่ว่าบอดเฮ็ดทุกอย่างก็ได้เฮ็ดน้ำบอดเบิดทุกอย่างบอดผ้าเฮ็ดอันอหย่างก็เฮ็ดน้ำบอดเบิดทุกอย่าง ขอบคุณนะครับขอให้อร่อยกับแคบหมู กีตาบะหุงเด้อแซ่บ
ดูของน้องเปรมสิคะ
ไหนดูซิ
อันนี้
อันนี้อันนี้ของใคร
อันนี้ของเอิร์ธ
เอิร์ธ
อันนี้ของอัปเปอร์
อัปเปอร์
อันนี้ของเปรมคนหล่อ
น้องเปรมคนหล่อ น้องเปรมเบี้ยวไปยัง อันนี้เขาเรียกว่ารูปหัวใจไหม
สองก็ได้บางตัว แต่อะไร
เปรมเราจะ เราจะมือสั่นหิวข้าวหรือเปล่าหรือไม่กินข้าวหรือเปล่ามือเลยสั่นนิดหน่อยอะไรอย่างงี้ งั้นกินข้าวเบิดมือ
เขาบอกว่าจริงๆเขาทำได้สวยอยู่แต่ว่าเขาอยากเป็นเจ้าเดียว
มันค่อยเด่นบ่
ใช่ไหมถ้าทำเป๊ะทั้งสามคนมันจะไม่จะไม่สนุกเนาะต้องมีต้องทำ
มัน มันสิบ่มีซีนมันสิบ่เด่น อันนี้สวย
อัปเปอร์บอกว่าเทเป็นหน้ารูปคนก็ได้ใช่ไหม
อันนี้ก็สวย
กาแฟผู้ใด เออสั่งมากับกินได้จานละไล่ทิม
ใครใครมาแล้วไม่กินนี่คือพลาดนะบอกเลยอยากให้ลองทุกคนเลย อยากให้ลองทุกคนเลยพี่น้องเพราะว่าอันนี้อร่อยจริงผู้ใดมากกับรีวิวอันนี้คนดังเมืองอุดรมารีวิวหลายคนแล้ว ติ๊กต็อก แต่ละช่องนะแล้วก็เพจเพจแต่อุ้ยเพจมันเออเพจโกอยู่ กาแฟสวยทุกแก้วเลยค่ะ สวัสดีครับ พอดีร้านปิด ไอ้เปิดพรุ่งนี้ครับ <laughs> พี่ เปิดพรุ่งนี้นะครับพี่ขอโทษนะฮะ
ทีมงานเขาบอกว่า
อืม
เห็นไหมขนาดไม่เปิด
เอาเอาเอาไปลงไงเขาเลยบงหัวเขาปิด แล้วแล้วก็บวกกับเปิดไฟมันก็เหมือนเปิดอยู่ไง จังหวะ
ตัวไปอยู่
เอาคุณรู้สึกอยากเสียใจเพื่อนแท้ ไม่ใช่บอกนะตี อ๋อบาริอ๋อ
อันนี้บาริสต้าหรอ
บาริต้าเรานี่
ชงอะไรอ่ะ น่าจะไม่ใช่ชงกาแฟนะ ไปแบบอันนี้เหรอ
กินไหม ใช่เราบอกกินไหม
กินได้ กินได้กินได้
มึงกินไม่ได้ขับรถไง
ลาเต้ร้อนกินเลย
เหมือนกันหมดแต่ว่าหน้าตาไม่ค่อยเหมือนนะเลย
อันนี้เหมือนตัวไม่ใช่หรอเพราะว่ามันสีมันจะเข้มขึ้น
ไอ กินเลยกินสามแก้วนะ
เรียนรู้จากพี่นัทได้หนิทุกอย่างเรียนรู้มาจากคนนี้เลย ต้องขอบคุณคนนี้นะคะที่ทำให้ร้านเป็นร้าน ตอนแรกเขามาเห็นร้านเราเขาทำอย่างนี้เลยปวดหัว เขาบอกว่าร้านอะไรเหมือนคลินิก
ก็อืม
เหมือนอยู่
นั่นอยู่
โมนิตัส
เชื้อสายมันแต่หรอ
เอาสัมภาษณ์พี่นัทได้ไหมนี่ก่อนก่อนจะเป็นบาริสต้าเป็นอะไรมาก่อนคะ
ปาด
สังกัดอะไรคะ พี่กีตาร์ดูอยู่นะนี่
กีตาร์อย่าป่วยนะ กีตาร์อย่าป่วยอย่าลานะรู้แล้วนี้น่ะ
เขาแขวน
เอากีตาร์อย่าป่วยนะมีตัวมีมีตัวมีตัวแทนแล้ว
เขาแขวนรองเท้าได้หรือยังหรือว่าแขวนแขวนรองเท้าได้ยัง
อ๋อ
อ่า
อืม
ก็เราเรียกมาอุดรตลอดเนาะ
ก็อยากเห็นทาเตียนแน่นอนมีโอกาสจะเบิ้งแน่นอน
เอาเขารุ่นเดียวกันกับแม็กซ์ลัน เอารุ่นน้องใช่ไหม
เอาเป็นน้องพี่แม่เหรอ
เป็นน้องอยู่ใช่ไหมอ๋อเหรอนึกว่ารุ่นเดียวกันแต่อยู่ไล่เรียกกันใช่ไหมหมายถึงว่าตอนที่อยู่
อ๋อ อ่ะแม็กอยู่แล้วไม่ใช่เหรอเมื่อวานก่อน
ไม่รู้เหมือน
อ๋อ
เขาเป็นเพื่อนกันเป็นพี่น้องกัน ไปเรื่อยเนาะ
มาเด้อมากินกาแฟเด้อมือเด้อพี่น้องเด้อ นุ่มถ่าแล้วมาเด้อเปิดร้านเก้าโมงเช้าใครมาเก้าโมงเช้าจะเห็นบรรยากาศตอนตัดริบบิ้นด้วย เอาคือว่าหาโมงเหรอเค้กมาเอาไปนี่เศรษฐกิจเศรษฐไทยโบ
เขาบอกว่าพับได้แค่สี่สิบ
ตอนนี้ถึงไหนแล้วตาได้ไหม
ซันตาคลอสน่าจะพัง
เออฉันน่ะเป็นห่วงธนาคารเพราะว่ามันเป็น
นั่งบอกว่ามันพับแค่อะไรเพราะว่ามันจะ มีการก็คือแต่หน้าคลินิก
ก็จะกลายเป็นมิสเตอร์บีนมิสเตอร์บีนนั่นแหละ
ทุกคนดูกดดันนะ
ใช่แล้วตอนเทไม่หายใจเลยมึงคิดดู
เนี่ย
เฮียยังมือยังไปแล้วเนี่ย
เนี่ย
เออเห็นไหมล่ะ
มือสั่นเอ็นดูอ่ะ เหมือนน้องบิ๊กอยู่นะเขาบอก
เหมือนน้องวิสุดๆ เหมือนหอดบัตรกลุ่มบัตรเงย หูจักกันบ่เนี่ย มีความคล้ายกันไหมหน้าตา เนาะ
มีความคิดคิดอยู่นะ ต่างกันอยู่เนาะเอ๊ะต้องดีใจไหมหรือใครต้องเสียใจไหม
อาราตีก็ไม่เกี่ยวกับแฟนอาตีเอ้ย
กระตั้งเขากับลุงแก่ได้เพราะว่าเขาลองบอกว่าลองฉีดน้ำดูนะมันเหมือนมันถ้าฝนมันฝนตกมันจะซึมเข้าแค่ปูกับปู
สวัสดีครับ
ป้าแค่หมูก็ได้ใครอยู่แล้ว
เพราะว่าวิ่งแนวขายแล้ว ตอนนี้
พี่หนุ่มต้องรีบมาแล้วนะแต่แกบอก
พี่หนุ่มรีบมาเด้อ
บอกว่าพี่หนุ่มขอมาหนึ่งได้ไหมพี่หนุ่มไม่แตก
อืมฮะ
พี่หนุ่มเป็นไข้
เอาก็ไม่ต้องอยู่ใกล้ก็
คือได้แบบ
มึงอย่าไปใกล้แกนะมึงร้านวันที่หนึ่งห้ามใครห้ามเปิดนะฮะผู้จัดการ
ใช่
ใหญ่
พี่หนุ่มแกบอกว่าอยากมาไกล เลยเพราะว่าแค่มือต้องมาเร็วไม่ได้
วุ้นว่าไข่ยี่ดีฉันดอก ตื่นเบิด
จะเอาไหนซิมจะเอาไหนซิมอยู่
เอาไปชิมหน่อยแล้วก็รีวิวให้หน่อยแล้ว
เราอุตส่าห์ว่าจะคอนเทนต์มากวันนี้ เอาไปกินกับส้มตำไปกินกับอะไรก็ได้ กินเล่นก็อร่อย
แต่ว่าหน้าหน้าใสมากเลยนะ ใช้เซรั่มนาราไหมนี่ ใช้เซรั่มนาราหรือเปล่า
เอาพี่น้ำไม่กินลาเต้ล่ะ
นาตี้มากินเร็วๆเซรั่มนาราเนี่ยเร็ว
อะไรที่พวกเนี้ยเราอีก มันสด มันบอกว่ามีเงินนะมันไม่เงินสด
ถ้าถ้า สแกนได้ไหมพี่
จะหาที่ว่า
หลานพันเปิดตะดูขามาซื้อของบัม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 พี่น้อง ฮะ มาเหรออ๋อ โกกิทำความสะอาดมากำลังมาแล้ว
มาแล้ว
กำลังจะมาเราต้อง
เราได้จากข้างบนมาก็ได้
กี่คนอ่ะพี่
โอเคดีมากจะได้เร็ว ชอบ
เปิดคอราคากันเท่าไหร่
พรุ่งนี้ไปกินเค้กนะ
ฮะ อ๋อโอเคบริษัทพี่ชายเซลล์ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บริษัทพี่ชาย สรุปเป็นอาชีพอย่างคือมีทุกอย่างคือแบบว่า อ๋อเพราะว่าเจ็ดหลังไงเซ็นสัญญาเจ็ดหลังแล้วไง
เรียกพวกกันนั่งหน่อย
<laughs> เจ็ดหลังไงโกกีมึงเห็นไหม เจ็ดหลังแล้วแต่สิ้นเดือนก็จะอีก
จริงๆลูกค้าเขาไปเยอะอยู่แล้ว
อ๋อ แอมแปะไงเราก็จะแอมแปะกินลูกกระหมูกระทะฟรี ตะกี้หน้าตาเหมือนครูตุ้ยมากเลยคน
ผู้ใดผู้ตัวย
ใส่เสื้อสีม่วง
ผู้ใดผู้ตัวย
ไม่รู้ใคร
นิวเหรอ
แต่เมื่อคืนนี้ครูเต้ยอยู่ร้านมาไหมอยู่ไหน
เมื่อคืนคือ วันนี้นี่วันนี้ทุ่มหนึ่งคุณคุณเต้ยมาแล้ว
ฉันเห็นไม่เขามาแต่เมื่อคืนไม่ใช่หรอ เห็นพี่ที่ว่าพี่ผู้ชายที่ว่า แกพูดลงด้วยกันนะ
เมื่อวานคุณเต้ยอยู่ไอ้เซ็นทรัล
สมพ่อเราอยู่อันเมื่อคืนเราอยู่ร้านมา
เซ็นทรัลได้ยินดีไหม ให้โอกาสอีกอยู่คนละรอบ
ฮึบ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  ยุบหนอพองหนอนะโมตัสสะภะคะวะโต
เอ็นดูนางเพราะนางถนัดซ้ายแล้วแบบว่าเราหน้ามือสั่นกับเพื่อน เอาจะไม่กดดันแล้วนะจะไม่กดดันเราทำเล่นๆคิดว่าเราทำแบบอยู่คนเดียว ขนาดซ้ายหรือเปล่า เอ้ยมีพี่คนหนึ่งรู้จักเป็นผู้หญิงแกถนัดซ้าย อยู่ร้านนางเงือก รู้จักว่าร้านนางเงือก กาแฟนางเงือก
โอเคเดี๋ยวพี่น้องเด้อขออนุญาตชาแบตก่อนนะครับผมเดี๋ยวไลฟ์ใหม่นะครับ
กาแฟนางเงือก